สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ เราจะพากันไปเข้าป่าดีกว่าเนาะ วันนี้นะคะมีเกมแนะนำนะคะจากค่าย PG Slot มาอีกแล้วจ้า เกมนี้นะคะชื่อว่าเกม Jungle Delight จ้า เป็นเจ้าป่านะจ๊ะ ดูซิเจ้าป่าจะพาเราไปบวกเท่าไหร่ มาถึงก็ได้ free spin เลยอ่ะ โห เจ๋งน่าดู หมุนไปเลยจ้า ได้รัวๆเลยนะจ๊ะ มาแล้วจ้า หมุนไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เกมนี้นะคะมีลายให้ชนะนะคะตั้ง 20 ลายนะคะ ซึ่งแบบ จะเข้าตรงไหนจะไขว้ตรงไหนนี่ก็คือแบบ ได้ตลอดอะค่ะ เกมนี้เล่นง่ายนะคะ แถมภาพสวยด้วย เราลองไปดูกันนะคะว่าเราอะจะได้ free spin 8 ครั้งเนี่ย เราจะได้เงินกันเท่าไหร่ อันนี้จะเป็น bet น้อยๆก่อนนะคะ เราจะลอง bet น้อยๆกันดูก่อนเนาะว่าเราอะ จะได้เงินจาก free spin 8 ครั้งเนี้ยเท่าไหร่เนาะ โอ้เหลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมรางวัลให้แล้ว อ๋อ อันนี้ bet น้อยๆเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ มาจ้ะ มาจ้ะ รวมมาเลยจ้า โห ได้ 192 บาทนะคะ อันนี้ bet ต่ำๆเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าตารางเนาะ ก็คือมันจะไขว้ได้ก็คือถ้า 5 ใบเหมือนกันเนี่ยนะคะ ก็คือจะเรียงตรงแถวไหนก็ได้เนาะ ก็คือมันจะได้หมดเลยนะคะ อ่ะ อันเนี้ยเราจะมาดูนะคะ bet 200 นะคะ คือ bet สูงสุดนะคะ สูงสุดของเราเนี่ยคือ 200 มาดูซิว่าเราอ่ะจะได้เท่าไหร่ Bet 200 บวกมา 3,000 เลยนะคะ แม้แค่ไม่กี่ตาเองเนาะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะคะ แอดไลน์ได้ที่ด้านหลังคลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ